สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะตันก็หยิบเป็นกระเป๋าที่สามารถคาดอกแล้วก็คาดเอวได้นะคะ เป็นแบรนด์ Gucci นั่นเองนะคะ เป็นรุ่น Neo Supreme นั่นเองค่ะ นี่ใบนี้นะคะเขาเป็นลาย Gucci Monogram นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งสายเขาสามารถปรับได้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่เขาจะเป็นแบบสีแดงเขียวแบบนี้นะคะ ปรับตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะถอดตรงนี้ได้เหมือนกันนี่ ด้านหน้านะคะเขาเป็นแบบนี้เวลาเปิดออกมานะ เขาจะเป็นแม่เหล็กค่ะ ซึ่งใบนี้นะคะ แม่เหล็กติดแน่นดีมากๆเลย เดี๋ยวตาลองปิดให้ดูเนาะ นี่ล็อกแน่นดีมาก ใบนี้คือใหม่มากๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านในนะคะ เป็นแบบนี้ ก็จะเป็นช่องกว้างๆเลยให้หนึ่งช่องนะคะ ซึ่งโทรศัพท์สามารถใส่ได้เลยสะดวกสบายมากๆนะคะสำหรับใบนี้นะคะ แล้วก็สามารถสะพายได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลยนะคะเดี๋ยวตั้นแปะไซส์ให้ดูนะคะ ตรงนี้เนาะจะได้ลองไปเทียบกันดูนะคะ ว่าไซส์นี้สามารถใส่ได้พอดีหรือเปล่านะคะสำหรับรุ่นนี้อาจจะเห็นหลายๆท่านนะคะ เป็นดารานะคะแบบนิยมใช้รุ่นนี้กันมากๆเลยนะคะเดี๋ยวตาลแปะรูปเป็นแม่แพทให้ดูนะคะ ก็สะพายแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆใหม่ๆแบบนี้ค่ะ ท่านใดที่ชมรีวิวแล้วถูกใจอยากจะได้น้องกระเป๋านะคะ ก็แอดไลน์ แอด White Brandname ตรงนี้เลยนะคะ เข้าไปสอบถามกันได้ทางนี้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าท่านใดอยากติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ เราจะอัปเดตใน Line Open Chat ในนี้นะคะ แล้วก็ฝากกด Follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการจะซื้อหรือว่าจะขายร้านของเราก็มีบริการนะคะ หน้าร้านของเราอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ